สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาเที่ยวนะคะ สถานที่ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมแห่งนี้นะคะ นะคะอันนี้ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปที่หนึ่งนะคะ พาไปไหว้นะคะ พระพิรุณนะคะ ต่อไปอันนี้คือมาชมรอบๆนะคะของสวนบัวนะคะ เนี่ยนะคะคือสวนบัวนะคะ อยู่ภายในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ใกล้ๆกับสถานที่ตั้งของพระพิรุณแห่งนี้นะคะ อันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆนะคะ มาเที่ยวดูบรรยากาศนะคะ รอบๆนะคะ ดูนะคะ สวยงามมากไหมคะ จากไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วนะคะ ทีนี้ก็จะพามาชมนะคะ สวนบัวนะคะ รอบๆมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนแห่งนี้วิทยาเขตกำแพงแสนแห่งนี้นะคะ ดูนะคะ อันนี้คือสวนบัวนะคะ พาแวะมาเพื่อนๆมาเที่ยวมาทงมาถ่ายรูปกันได้นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ดูนะคะ ดูบรรยากาศนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ดูนะคะ นะคะ เป็นสถานที่นะคะที่สวยงามมากนะคะ สถานที่แห่งนี้นะคะดูรอบๆทิวทัศน์นะคะ ดูรอบๆทิวทัศน์นะคะ สวยงามมากไหมคะพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมนะคะ ดูนะคะ สวยงามมากนะคะ ว่างๆนะคะ ไม่รู้จะไปที่ไหนกันนะคะ ก็แวะมาเที่ยวชมกันได้นะคะ ที่สวนบัวแห่งนี้นะคะ ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนแห่งนี้นะคะฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ชุติมาพรด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ